พระเจ้าก็ให้ทําตนให้เป็นผู้ใหม่อยู่เสมอทีเราเป็นผู้เก่าแล้วก็อ่าเราเป็นผู้เก่าแล้วนะก็เลยไม่ได้รับความรู้อะไรใหม่ๆเข้าไปน,นั้นตัวพิกุก็ให้ทําตนให้เป็นผู้ใหม่ก็เคยมีพิกุอยู่รูปหนึ่ง มาจากทางอีสานท่านก็เป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็ปรรษามากกว่าประมาสิบกว่าปรรษาได้ตอนนั้นเราก็ประมาณหกเจ็ดปัรษาแล้วท่านก็มา,มาเยี่ยมเราที่วัดแต่ท่านเนี่ยอ่อนน้อมมากเลยอพอถึงเวลาเช้าทากิจท่านก็ ดูว่าเราจะหยิบไม่กวาดจากตรงไหนท่านก็ช่วยหยิบเรากวาดตรงไหนท่านก็กวาดตามเราเก็บไม่กวาดตรงไหนท่านก็เก็บตามตรงนี้ผมควรจะทํำยังไงตรงนี้ผมต้องทำอะไรอะไรเนี่ยท่านก็ซักถามอ่อนน้อมมากนะภาษาท่านมากกว่าท่านก็ไม่ได้ถือตัวถือภาษานะก็ทําให้เห็นถึงคุณธรรมที่ดีของท่านนะอืม ที่ดูเลยต้องหลายปีมาแล้วยี่สิบกว่าปียังจําท่านได้เลยนะประทับใจไงพรท่านอ่อนน้อมมากนะถึงว่าความอ่อนน้อมเนี่ยทําให้เราเกิดในตระกูลสูงที่พระเจ้าทรงตรัสเรื่องของอนิสงส์ห้าประการของผู้ที่อานิสงส์ห้าประการของพิกุอที่มนุษย์จะได้เมื่อพิกุเข้าสู่สกุล การลุกลับกราบไหว้ให้อสนะเป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูงเห็นไหมเรากราบไหว้คนอื่นเรากลับได้ตระกูลสูงเห็นไะหเราให้ที่นั่งท่านกราบไหว้ท่านให้อาสนะนะการลุกลับอ่อนน้อมกลายเป็นวิบากอันนั้นคือเราจะได้ได้ตระกูลสูงนะดูเท้าสักกะใช่ไหมอ่า พอยักษ์มานั่งที่เท้าสักกะเทวดาทั้งหลายเนี่ยลุมด่ากันส่วนเท้าศักกะคุกเข่าประนมมือไหว้โอ้โหแล้วยักษ์เป็นยังไงยักษ์ยิ่งหน้าตาอัปลักษ์ลงอัปลักษ์ลงพุงปุ้ยไปเรื่อยจนอันตรธานหายไปเห็นไหมใช้ความดีเอาชนะความความไม่ดีเดี๋ยวนี้คนเราไม่ไม่เอาความดีชนะความไม่ดีเอาความไม่ดีกระแทกใส่กัน Uh, โลกมันก็ร kind of e ้อนสังคมก็ว really ุ่นวายใช่ไหมไม่มีคนสอนว่าเอรู้จักเอาชนะความดีเอาชนะความไม่ดีด้วยความดีนะอย่างเงี้ยอืมต้องต้องเป็นอย่างนั้นอืก็เมื่อวานก็เลยอบรมพิกุ อากันตุกะมาสองรูปก็เล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้ท่านฟังนะท่านก็จะได้เราก็อยู่ไปศึกษาไปรูปหนึ่งสิบสี่พรรษารูปหนึ่งสี่พรรษาก็ท่านอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปอยู่นั่นก็เก่งแล้วล่ะ <laughs> ถือว่าเสียสละแล้วนะแต่ให้มีสุดตาอีกหน่อย ก็มาเพื่อมาขออยู่จำมันสามาขอเรียนรู้ข้อวัดปฏิบัติก็ศึกษาพุทธศาสนาช่วยเผยแผ่พุทธศาสนามาอาจจะยังไม่ถูกต้องดีนกักอะไรก็มาเราก็บอกก็ให้สังเกตเอานะใครทำอะไรก็ทำนะก็เลยยกภิกุรูปนั้นมานะคือเราเป็น ผู้อาการตุกะผู้ใหม่ที่เข้าไปในอาวาสใด,ดเนี่ยต้องเป็นผู้สังเกตมากเลยว่าเขาทําอะไรเขาหยิบเขาจับอะไระบินตาบาทกลับมาถอดถลกบาทถลกเก็บถลกบาทเก็บไว้ตรงไหนพับยังไงบาทวางไว้ตรงไหนขาบาทอยู่ตรงไหน,นเขาจะไปล้างบาทกันตรงไหนกละมังน้ําเขาเตรียมไว้ตรงไหนเราจะได้ไปถูก ดังนั้นเราก็ต้องเป็นผู้สังเกตผู้เก่าไม่ใช่ผู้เก่ามาสังเกตผู้ใหม่ใช่ไหมมันเป็นธรรมดาเลยการเข้าไปอยู่ในองค์กรใดเนี่ยเราต้องรู้จกักเรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรเขาว่าเขาอยู่กันยังไงหมู่คณะนี้ใช่ไหมไม่ใช่จ้องแต่จะไปเปลี่ยนเขาท่าเดียวแหละอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีเปลี่ยนนี้ดีกว่ามาั้งบางทีมันเปลี่ยนมาแล้วหลายรอบ เปลี่ยนจนเหนื่อยอะนะ,ะ <c oughs> เวลาโยมบรรษาขึ้นมามากๆโยมก็จะมีพระมาอุปถากนะก็ถ้าพระอุปถากไม่ดูผู้เก่าก็ทำยังไงก็จะอุปถากตามใจตัวเองอถ้าไม่บอกไม่เตือนก็ไม่รู้บอกเตือนก็น้อยใจนะ่ ถ้าไม่บอกเตือนโอเคทนไปรูปที่หนึ่งอุปถาแบบนี้อ่าพาเตระต้องเปลี่ยนตามผู้นั้นผู้นี้อยู่ไปเอาไปอีกผู้หใหม่มาอุปถาใหม่นะก็มีความเห็นแบบของตัวเองมาอีสรุปแล้วพาเถระก็ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามคนใหม่ที่มาเรื่อยๆใช่ไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยตายใช่ไหมอ่าตกลงแล้วใครควรเปลี่ยนตามใครผู้ใหม่ควรเปลี่ยนตามผู้เก่าใช่ไหมอ่าอย่างนี้ นะเพราะนั้นก็ต้องมีการศึกษานะศึกษาว่าเออก็าํายังไงเพราะเหตุผลอะไรจึงทําแบบนี้แบบนี้อย่างนี้นะมาใหม่ๆก็ความคิดบันเจิดทั้งนั้นอันนั้นดีอันนี้สองทําอย่างนี้เนี่ยเปลี่ยนอย่างนั้นปรับอย่างนี้อาจารย์นนเห็นเหมือนคนยุคใหม่เดี๋ยวนี้ยสมัยเราเด็กๆก็มีคนยุคใหม่มาแล้วล่ะนะคนที่เกิดยุคนั้นก็เป็นคนยุคใหม่ ขาต้องการเปลี่ยนปรับปรุงบ้านเมืองบ้านเมืองไม่ค่อยดีนะคนแก่ล้าสมัยไปแล้วนั่นนนนี่นะวันนี้ไอ้คนยุคใหม่ตอนนี้ก็เป็นคนยุคเก่าแหละไอ้เด็กเกิดใหม่มันก็มามันบอกเอ้ยนายคนยุคเก่ามันก็เป็นอย่างเงี้ยไล่รุ่นไปเรื่อยๆนะอ่าสรุปแล้วบ้านเมืองมันก็เหนื่อยตายเลยเนาะบ้านเมืองก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะเออมันก็ไม่ลงตัวทักทีเลยนะ พราะทุกคนจะคิดว่าโอ้โหตัวเองเนี่ยเก่งฉลาดแล้วก็เป็นคนยุคใหม่นะก็ไม่ศึกษาเหตุผลของคนยุคก่อนๆที่เขาทามาเพราะเหตุผลอะไรเขาสั่งสมประสบการณ์มาแก้ไขามาอะไรมาในอภิริหานีรรมเจ็ดประการนะผู้เจ้าก็เลยบอกว่าอย่าบัญญัติเพิ่มอย่าเพิกถอนนะอะไรที่วัชีทำเจ็ดประการเนี่ยเจ้าวัชีเนี่ยบัญญัติมาดีแล้วก็จะไปเปลี่ยนเขานะอ,อย่าไปเพิกถอนจะไปเพิ่มอะไร ดำงรงคงไว้ตรงนี้ยส่งไว้ก่อนนะอืมแล้วก็เคารพในผู้ใหญ่เป็นผู้นำสงบิดาสง์นะอ่ไม่งั้นเราจะให้เข้ามาเป็นผู้นำทำไมใช่ไหมถ้าให้เข้ามาเป็นผู้นำแล้วเสร็จแล้วพอเขาจะนำเราก็ไม่ตามอ้าวตกลงเลยตกลงให้เขาเป็นผู้นำทำไมนะอืม <c oughs> มันก็ต้องมีคนนำมีคนตามอ่ะเนาะ ในหมู่สงฆ์ก็คล้ายๆกันน่ะนะอืมถ้าในหมู่สงฆ์มันจะนำกันหมดก็เรียบร้อยแล้วนะพุ่นวายไปหมดเลยนในหมู่สงฆ์ก็ต้องมีวินัยมีพระวินัยขนาดที่พระเจ้าพระวินัยท่านอากาลิโกมั่นคงขนาดนี้ก็ยังแบบว่ายังตีความไม่เหมือนกันอะไรต่อะไรทีปาถ่ายเยอะแยะนะอะ่ถ้าธรรมะที่ขัดแย้งกัน โดยศาสดาที่ไม่ใช่สัมมาสัมพุทธะเนี่ยยิ่งเสร็จเลยก็เกิดการถกเถียงกันมากมายขนาดธรรมะที่เป็นอากาลิโกก็ยังยังมีการขัดแย้งกันได้เพราะความไม่ไม่เข้าใจไม่แตกฉานในในตัวของบุคคลไม่ไม่ใช่ตัวของเนื้อธรรมเนื้อธรรมดัดีแต่ตัวบุคคลไม่สมบูรณ์ แล้วก็บอกถึงความเป็นผู้ที่ไม่กระทบใครไม่ทำร้ายใครด้วยกายด้วยวาจาเหมือนพระสารีบุตรนะ่ะท่านเก่งไหมท่านเก่งท่านเป็นเป็นอัครสาวกเบื้องขวาใช่ไหมความสามารถท่านก็สุดๆแล้วเพราะอผู้เจ้าเนี่ยยกท่านให้เป็นรองจากท่านใช่ไหม,มแต่ท่านเนี่ยท่านบอกท่านทําตนเป็นอะไรโคเขาขาด ใช่ไหมวัวเขาขาดวัวที่เขาตัดเขาแล้วอ่ะมีพิษสงไหมไม่มีละามตัวเป็นแบบคนนะไม่มีพิษสงอืมไม่ขิดใครละนะอืมไม่งั้นในพวกโครพภริพัตเนี่ยนะอ่ามันจะมีแบบขิดฝูงตัวเองขิดฝูงผู้อื่นนะขิดทั้งฝูงตนเองทั้งฝูงผู้อื่นนะ,น,ะนี่โค <c oughs> มันขิดเข้าไปหมดแหละนะส่วนภาษาลีบุตรพอโดนโจทย์ว่าเนี่ยภาษาริบุตรกระทบข้าพระองค์ภาษารีบุตรก็ขนาดออกไปวิเวกแล้วนะุ้จ้าจยายังเรียกกลับมาเลย <c oughs> พึ่งขอทูลลาไปแป๊บเดียวเองนะ,ะมีพิขุมาโจท์ภาษาลีบุตรก็กลับมา กลับมาก็ว่าภาษาลิบุตรก็บอกคาบรงเนี่ยตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติเนี่ยเรื่องการกระทบเนี่ยไม่มีนะบุคคลซึ่งถ้าตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติเนี่ยก็ย่อมไม่กระทบใครแน่นอนนั้นภาษาลิบุตรก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่คาพระองค์แน่แต่สังเกตภาษาลิบุตรก็ไม่ว่าใครไม่ว่าคนโจดด้วยนะไม่ว่าคนนั้นคนนี้แต่ก็บอกว่าข้าพรงไม่มีสิ่งนี้ไม่มีในตน เพราะเหตุผลก็คือตนตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติอ่าเงี <c oughs> <c oughs> ้ละเอียดนะพระสารีบุตรก็ละเอียดก็ก็เป็นตัวอย่างที่ดีก็สอนพิกุท่านอนะที่ท่านมาใหม่เพราะว่าปกติจะไม่ค่อยรับพิกุกันดุกาละเพราะว่ามันจะสอนยากอะ เพราะว่าไม่ได้บวชไม่ได้ไม่ได้ฝึกกันมาตั้งแต่เป็นภาคขาวเป็นสัมมาเนยอยู่ๆเป็นพิกุมาเนี่ยนะโยมสอนยากมากนะจะสอนยากจะดือ้อจะรั้นจะมีความเห็นตัวเองอะ่ะเพราะถูกสอนมาแบบนึงแล้วนะความเห็นก็จะเยอะเราก็จะเหนื่อยนะขนาดคนที่ยอมรับคำสอนโดยความครบหนักแน่นยังเหนื่อยเลยยังยากเลยใช่ไหม ฉะนั้นพูะเจ้าจึงบอกเนี่ยต้องอดทนยอมรับฟังคําสั่งสอนโดยความครบหนักแน่นนั้นเราก็พยายามเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้สิ่งต่างๆ แล้วก็บางทีพิกุอกันตุกะก็ชอบสอนอชอบสอนตัวเองกไไ็ไม่ได้ไม่ได้ทราบกิจข้อวัดโดยปกติแต่ก็ขยันสอนคนอื่นอีกแล้วบางทีพิกุหรือสมณเณรเพิ่งเข้ามาบวชใหม่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเห็นเขาเป็นพิกุก็เก่งใจก็รับคำสอนไปทีนี้คำสอนก็ไม่ตรงกันอีกอ,อย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องเตือนพิกุกันตุกาว่าท่านไม่มีหน้าที่สอนอะไรหน้าที่สอนเป็นของพิกุที่มีหน้าที่ที่สังคณะสงฆ์เนี่ยมอบหมายหรือแต่งตั้งนั้นถ้าไม่มีหน้าที่เนี่ยเราก็จะไม่ไม่บอกสอนก็เฉยเฉยถ้าเห็นอะไรไม่ถูกต้องปิดไม่ดีไม่งามก็มาแจ้งคณะสงฆ์มาแจ้งพิกุพูเทระให้ท่านพิจารณาอย่าไปตัดสินเอง พอตัดสินเองเขาไม่ได้ศรัทธ,ธาคุณนี่เดี๋ยวก็ทะเลาะก,กันนะเดี๋ยวก็กระทบกันอืมใช่ไหมเนี่ยเนี่ยจะมีปัญหาอย่างเงี้ยพิกุก็จะกระทบกระทั่งกันพิกุใหม่พิกุเก่าแต่ถ้ามีความอดทนตั้งไว้ซึ่งกายคตาสิก็ไม่มีปัญหาอะไรอืมก,ก็สอนให้เขาทำแบบพร,ระอนุ์พระอนุรุธะ ที่อยู่กันสามรูปนะ่ะนะเก็บจิตของข้าพระองค์ไว้ประพฤติตามอํานาจจิตของท่านผู้มีอายุเหล่าอื่นอเรามีความเห็นแต่เราก็เก็บความเห็นเราไว้ทาตามความเห็นคนอื่นคนอื่นก็เก็บความเห็นของตัวเองไว้ทําตามความเห็นคนอื่นใช่ไหมจริงไหมอ่ามันจะทะเลาะกันได้ไหมก็ทะเลาะกันไม่ได้ใช่ไหมไม่ใช่เราเก็บคนเดียวเขาไม่เก็บ เขาก็เก็บด้วยเราก็เก็บด้วยก็ไม่กระทบกันใช่ไหม,มแต่ถ้าเราก็ยึดเขาก็ยึดอัทีเนี้ยกระทบกันละถ้าเก็บสักคนก็ยังพอว่าเนะทีนี้จะเอาความเห็นใครต่างคนต่างเก็บหมดเลยอก็ <c oughs> <c oughs> เอาเอาความเห็นที่ที่มีเหตุมีผลที่ประกอบด้วยประโยชน์ ก็มันก็จะถึงการพิจารณาร่วมกันใช่ไหม,มการพิจารณาพิจารณาร่วมกันแล้วไม่ยึดถือความเห็นตัวเองมันก็จะไม่เกิดการทะเลาะเบาอแวงไงใช่ไหมอ่าก็จะมาดูว่าเออความเห็นของใครมีคุณประโยชน์มากผลเสียน้อยผลเสียน้อยที่สุดคุณประโยชน์ให้มากที่สุดก็เอาความเห็นนั้นใช่ไหม,ม,ม,มใช้คะแนนเสียงก็ได้นะ ที่ผมเรียกว่าเยปุยสีกาใช้เสียงข้างมากเป็นประมาณแต่ก่อนจะใช้สิ่งนั้นเนี่ยให้ใช้สัม,มุขาวินัยก่อนถึงการพร้อมหน้ากันประชุมทุกฝ่ายพอประชุมพร้อมหน้ากันทั้งหมดแล้วก็ถ้าตกลงกันได้ก็จบไปถ้าตกลงกันไม่ได้ให้ใช้เยพุยสีกาเอาเสียงข้างมากใช้ประโยชน์ ประโยชน์ที่จะได้รับใช่เหตุใช้ผลตรงนั้นนะแต่ไม่ใช่ว่าตัวเองได้ประโยชน์หรือใครได้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะคือคือตัวเองได้ประโยชน์ก็ได้ทุกคนได้ประโยชน์ก็ได้คือเอาประโยชน์อะนะว่าหรือหลักการอย่างนี้พระเจ้าบอกว่าสารีบการกระทาใดเนี่ยทำแล้วเนี่ยกุศลเจริญอกุศลเสื่อมนี่เอากุศลเจริญและถ้าการกระทาใดเนี่ย ที่ทำแล้วอกุศลเจริญกุศลเสื่อมเนี่ยให้หยุดแต่ถ้ากุศลเจริญเนี่ยให้ทําไปอืหลักกว้างๆมีแล้วก็ไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะไม่เบียดเบียนตนนี่มาก่อนต่อไปต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่นต่อไปเป็นประโยชน์ตนต่อไปเป็นประโยชน์ผู้อื่นนี่หลักสี่อย่างทํำไปแล้วเบียดเบียนตนไหมเบียดเบียนผู้อื่นไหม เป็นประโยชน์ตนไหมเป็นประโยชน์ผู้อื่นไหมแค่นั้นไปใต้หลักการอย่างนี้ในการพิจารณาในการตัดสินใจเรื่องอะไรต่ออะไรถ้าเป็นประโยชน์ต่อตอนเองมหาชนอ่ะทำไปเลยอย่างนี้ความเป็นผู้เรียบร้อยความอ่อนน้อมถ่อมตนนะพระองค์ก็สรรเสริญ ติดตามในสื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อได้ซึ่งกระถาวัตถุ10อย่างนะกะถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการม,มีความเพียรศีลส,สมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติยานทัศนะเป็นธรรมะเครื่องขูดเกา่ากิเลสนะ จะทําให้เรากุดกาูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าทำมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายทำวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราเราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ